สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้าทุกวันครับพี่น้องอ่า นะครับผมมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาทางพี่ละครับอุดร นะครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดทุ่งสว่างพี่น้องนะครับบันดง นะครับมาหาปูท่านผู้ชม นะปูได้บอกบ่าวเฒ่าว่า อ่าอันนี้เป็นเจดีย์พี่น้องนะครับเจดีย์ องค์ปู่ดำนะครับเจดีย์องค์ปู่ดำ นะปูว่าเขาไปกราบขอพรขอโชคขออย่างเด้อว่าสันปูว่า ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดอยากเดินทางมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเงียบสงบดีนะครับเดินทางมาได้นะครับวัดทุ่งสว่างนะครับท่านผู้ชม ตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี เพิ่นว่าปูว่าผู้ใดมาขอพรขอโชคหยังกับประสบผลสำเร็จอยู่เด้นะครับนะครับ องค์ปู่ดำนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะกลับเข้าไปบ้านนะพี่น้องเนาะช่วงค่ำช่วงแรงมื้อนี้จะกลับเข้าไปบ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับจะพาไปรับชมครับ จากนครพนมพี่น้องอีกหนึ่งชุดนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลาย นะครับผมโอ้ งวดสองห้าห้าสองและห้าศูนย์นี่มาถึงสองห้าห้าสองมาถึงห้าศูนย์ นะครับ งวดที่ผ่านมาบอกเขาเพิ่นให้ต้องงวดแล้วแต่ว่าอีกหนึ่งชุด วันนี้ได้อพี่น้องเด้อนับช่วงแรกพุ่นละ นี่บ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี บ่าวเฒ่าเขาไปกราบขอพรแล้วพี่น้องเขาไปกราบขอพรแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเจดีย์ด้านในจะเป็นองค์ปู่ดำพี่น้อง นะครับปูว่าไทย เอฟ ซี เบิ่งแน่นะครับหาผู้เพิ่นอยากเดินทางมาขอ ขอพรนะครับขอโชคนะครับเพราะว่า ผู้ที่เพิ่นมาขอกับประสบผลสำเร็จดังตั้งใจเดินทางมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมากราบมาไหว้ปู่ได้เขามาขอพรได้พี่น้องนี่นะครับจะเป็นเจดีย์นะครับเจดีย์เพิ่นสร้างครอบนะครับองค์ปู่ดำด้านใน นะครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับสวยงามอยู่ที่พี่น้องนะครับเป็นเจดีย์พี่น้องนะ เจดีย์ไทย ถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งด้านในนะครับองค์ปู่ดำอยู่ด้านใน บ่าวเฒ่าเขาเขามากราบขอพรแล้วท่านผู้ชมนะครับเขามากราบขอพรแล้ว นะครับ เอฟ ซี เดินทางมาได้ นะครับผม ผู้เพิ่นมาขอเพิ่นกับประสบผลสำเร็จสมหวังดังตั้งใจอยู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับเขามาด้านในพี่น้อง บ่าวเฒ่าเขามาแล้วยังขนลุกอีกอยู่ท่านผู้ชมนะครับองค์ปู่ดำพี่น้อง นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อยกมือสาธุพี่น้อง นะครับขออวยพรนะครับผมให้บ่าวเฒ่าและญาติพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาอา ทุกท่านนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับให้เพิ่นได้โชคในเด้อปู่เด้อนะครับสามตัวสองตัวตรงๆนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาสาธุพี่น้องนะครับเดินทางมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม นะปูเพิ่นว่าปูเพิ่นมาขอพรขอโชคกับประสบผลสำเร็จ อ่าอยู่เพิ่นว่าหาผู้ใดอยากเดินทางมาพี่น้องมากราบมาไหว้นะครับองค์ปู่ดำอยู่ด้านหน้านะพี่น้องเนาะเขามาในเขามาในเจดีย์เป็นคือม่นต์ขลังนี่ไหมพี่น้องขนลุกท่านผู้ชมขนลุก เออ นะครับบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อพี่น้องช่วงค่ำช่วงแลงจังไปฟังไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า จากนครพนมนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ เจลอตเตอรี่ว่าวันนี้แหละนะครับท่านผู้ชม นี่ครับด้านในบ่าวเฒ่าไทยเบื้องด้านในสวยงามพี่น้อง นะครับ สาธุเด้อปูเด้อลูกหลานขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทั้งไกลทั้งไกลให้เพิ่นได้ หาเพิ่นอยากเดินทางมานะครับมากราบมาไหว้ปูเนี่ยครับองค์ปู่ดำพี่น้องด้านหน้า นะครับเอานะครับบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อละท่านผู้ชมนะครับปูว่าเขามาทาย เอฟ ซี เบิ่งแน่ปูว่าอ่า นะครับ มาหอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนับจนค่ำจนมืดนะครับ เย็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเดี๋ยวแวะตลาด เอากับข้าวไปพี่สาวกันได้ข้าวเมามาฝากเพิ่นกับหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้เอาหน่อไม้มาให้แกง นะครับ อันนี้ต้มไปแล้วอันนี้น้ำยานางอันนี้เป็นชุดผักรวม บ่าวเฒ่าก็ได้คือกันเนี่ย หน่อไม้มาแกงพี่น้องอันนี้ชุดผักรวมบ่าวเฒ่าก็จะมีผักกระแยงน้ำ เดี๋ยวคันเพิ่นเอาผักกระแยงก็จังมาแบ่งเอา ไปท่านผู้ชมจังไปบ้านเจลอตเตอรี่มาแล้วคุณพี่น้อง จังไปฟังนำกันนะครับจากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกหนึ่งชุดหลักกับชุดสามตัว นะครับ อู้ดอกไม้ เป็นหมากบ่เลยนี่มืออื้อนี่ คือเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ ยอดมันเอามาใส่แกงหน่อไม้เด้อนี่เด้อนี่ได้หน่อไม้ไม่ให้แกง มื้อนี้มาครับแน่พี่น้องจนมืดมื้อนี่ นะครับ เย็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเหลือสองสองเถ่า
<laughs> น้ำตาร่วงเมีย
เท่านึงเมียตะโดดแล้ว
เมียตัวแล้วแย่น้ำตาล่วง
เออ
อ่ายายจอยยายอ้วนเอา ได้หน่อไม้ไม่ให้แกง
เลยจ้า
เออ
เออเอานี่แกกินนี่เอ้นี่นี่นี่ของมักของโปรดให้ เอฟ ซี เพิ่นมึงเนี่ยข้าวเมาอากาศอำนวย
ข้าวเมาอากาศอำนวย
โอ้เขาเมา
อ่าข้าวเมาอากาศอำนวยจังไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องได้ยินเสียงคุยอมอมแอมอมแอมอยู่มาแล้วอ่า
โอ้
พูดนะ
โอ
ข้าวเมาอากาศอำนว้ย
ข้าวเมาอากาศอำนวย
โอ
ข้าวเมาอากาศอำนว้ย
ผักกระแยงเอาเดี๋ยวจังผมจะมาให้เอาว่าผักกระแยง
เอาอยู่หำ
มันมีผักอีตูอยู่ในเนี่ย
พักเงี้ยจะหอม
อ่าเอาขันบ่ขัน
อีกหน่อย
ขันใส่ผักกระแยงจะใส่ผักอีตูเด้อแกงหน่อไม้เอาเอากินซิม
แล้วก็ยังแล้วก็แล้ว
เออเดี๋ยวนี้
อ่า
เดี๋ยวยายอ้วน
สวัสดี เอฟ ซี หรือว่าสองเท่าเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออ ได้ข้าวเมาแล้วลืมเลยเนาะ
เออลืมเลย <laughs> เล่นใส่ข้าว
<laughs>
ยายยาย
เมาเลย
เออ
อ้วนมั่งใส่ข้าวเมาเลย
เออเอาเอาอืม เออแซ่บปะ
แซ่บ
อ่า
หอมนุ่ม
อืม
อืมแซ่บ
ข้าวเมาแท้เนาะ
ข้าวเมาพี่น้องข้าวเมาเอาเดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องเอาน้ำไม้ไปเจแล้วแกงก่อนนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ข้าวเมาแท้
ไปพี่น้อง นี่ครับเมนูมื้อนี้นะครับผม อ่าหน่อไม้มะแกง เพื่อนบ่าวเฒ่าก็อยู่หน้าบ้านเจลอตเตอรี่นี่แหละท่านผู้ชมนะครับเพิ่นก็จะมาทุกคำทุกแรงนะครับ กลางวันเพิ่นก็ยากน้ำงัวพี่น้องเออ นี่ครับจักหน้อยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นฟาร์มงัวแล้วล่ะเพื่อนบ่าวเฒ่านี่ เป็นตะมาบ่ละงวดนี่
งามอยู่นี่ล่ะ
งามเด้
แต่มันขัดกับ
หนึ่งสี่จะมาบ่ปูยำบ่
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง ปูเสรีสกล สี่หนึ่งนี่พี่น้องได้สองตัวมาตัว
ได้แต่งเนี่ย
<laughs> ปูว่าได้แต่งแน่มาน้ำกันแท้งวดนี่เอาเข้าไปหาเจก่อน มาโดนแล้วบ่
ชั่วโมงกว่า
สมมงกลัวแล้วเพื่อนบ่าวเฒ่าพี่น้องลูกเสร็จปู่เสรีสกล อันนี้ก็ตะวินคนหล่อหนุ่มลำพูน
ครับ
สวัสดียามเย็นครับตะวิน
สวัสดีครับ
เออหน้าตาสดใสวันนี้
เออ
นี่ครับผมนี่เด้อนี่เด้อผู้ใดถามหาไอ้สามีเจลอตเตอรี่เนี่ยครับผมหนุ่มลำพูน หนุ่มเหนือพี่น้องหนุ่มเหนือ หนุ่มเหนือกับสาวอีสาน พูดไอ้ตะวิตะวินว่าจังไหนกับว่าเจแลนน้ำบ่หรือจังไหน
ว่าเขาคือว่าดีนะ เธออ่อนซ่อน
บ่บ่เจบ่แม่นบ่
ขายหน้ามาแต่งเจ้เด้อ
ขายหน้ามาแต่งเจ
ขายหน้าจังสิล่ะ
แสดงว่า
ถามแม่ถามแม่
แสดงว่าตะวินขีดตัวผมแล้วเนี่ยเพิ่นว่าแต่
ได้ขายหน้าหน่อยมาสดแต่งเจ้เด้อ
แต่กี่เพิ่นมาผู้สาวนี่ได้คือไว้เจลอตเตอรี่นี่แลนน้ำมาสั่นบ่าวเฒ่าแล้วว่า
ขี่ให้ให้ บ่บ่ได้เรียนเด้อมาแต่งมาแต่งเจ้บุเด้อ
บ่ เอาลืมสวัสดีเจสวัสดีเจลอตเตอรี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้คันว่าแนะนำขึ้นตัว
ขึ้นเลยมาเจ
ขึ้น
เสียงแจ๋วแท้
อืม
อาเจอ่ะมื้อนี้
โอ้แกงหน่อไม้โอ้คือดีแท้คือรู้ใจแท้ว่าต้องมันต้องปอก
แกงหน่อไม้ อ่า ไม่ไม่ต้องปอกเจ
เออต้องปอกให้
เจ ไอ้นี่นะฝานบ่ทุบฝานฝานผมมักฝานเป็น
อ๋อได้
ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นได้ไหมบ่ทุบ
ฝานเป็นแว่น
เออผมมักผมมักแกงกินแบบนั้น
โอ้โอ้ยคือดีแท้ว่าปอกความ
อ่าเอา นับมือว่าใน อ่า เอฟ ซี ก็ถามว่าถามเจไว้แล้วจากนครพนม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะเจเนาะ ที่เพิ่นให้ตรงวัดเก้ากับหานะเจเนาะ
แมน
อ่าเน้นที่เน้นเก้ากับหาเน้นตัวไหน
เน้นที่ อันไหนจากรู้ว่าเก้า
เก้า เก้าวะ
เก้า
โอ้ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่ว่ามือออกเพิ่นนะเพิ่นจะย้ำอีกทีหนึ่ง
มือออกเพิ่นสิย่ำให้อีก
ตอนเช้า
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นให้ตัวใดมาเจเจตัวไหน
ศูนย์
ฮะ
ศูนย์
ศูนย์เลยบ่
ศูนย์เลยค่ะศูนย์
เอฟ ซี ก็จะว่าบ่
ที่ว่าเจ๊เป็นอย่างก็ถึงแล้วศูนย์ค่ะ
เก้าห้าแล้วก็ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ได้แน่ละเจ
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก
เอางวดมื้อนี้บ่กระซิบบ่เพิ่นเสียงดังเลยบ่ เพิ่นบอก
จะบ้าเขาแซ่ว่าแลนน้ำอันสุกตะวินเนี่ยขึ้นเลยล่ะ
ก็เลยขึ้น บอกผมบ่ได้แซวแต่วิทย์ละวาจังสั้นพี่น้อง
เฮ้ยว่าไปทุกทีตะวิน
ละวาแต่เป็นบ้าวนี่อันดับหนึ่งก็เป็นหนุ่มลำพูนเด้อละว่าบ่ธรรมดาความรอละว่าพี่น้อง
ได้เด้อ
สาวอีสานเจลอตเตอรี่นี่แลนน้ำแลนน้ำพีดิบ่าวเฒ่าละว่าอืม
เอ อ
เออแลนน้ำ
เป้าแม่ตา
ละว่า
เว้าแซวกัน
พี่น้อง อ่าคุยคุยโน่หัวมวนนะท่านผู้ชมเนาะเออ
แต่เพิ่นก็บอกอยู่เด้
แต่เพิ่นก็เว้าสันอีหลีพี่น้องนะครับเพิ่นก็เว้าส่งแซวเจลอตเตอรี่แหละท่านผู้ชมก็ได้ขำน้ำกันแต่ว่าเจบ่แม่นเด้
เออ บ่แม่น
เจว่าตะวินนี่
ขายหน้าคุณเด้มาแต่งเจ้แสนหนึงแล้วก็มาเหลียแต่ง
ขายหน้าผู้ ปาด สมัยนั้นบ่ธรรมดาเด้เนาะเจเนาะสมัยเจนี่ถ้าแต่งเป็นแสนนี่
แต่งเออ กระซ้ำสิบ่อันทองบาทหนึ่ง
โอ้สมัยนั้น
แต่งเจ้สามหมื่นสมัยนี้ก็สิประมาณแสนกว่า
อืม โอ
สามแสนพุ่นละ
้
สามแสนพู้นแหล้ว
สมัยนั้นถือว่าแพงเด้อเงินสาม
แพงแล้วอืม
สามสิบปีย้อนหลังทองหนักหนึ่งบาท
เงินสามหมื่น ได้ขายหน้ามาเลย
สมัยนั้นทองบาทละสี่พัน
<laughs> ได้ขายหน้ามาแต่งเลยมาเจ
ขายแล้วเนาะก็สั่งไม่มีเงินมาแต่งเจ้แล้วนะเจ้บ่ไปเด้อ
เออ แกงน้ำไม้มาเจครับมันเนี่ย
ค่ะ
เจเอาอันนี้อันนี้น้ำไม้เบาเถาไปตลาดเกือบว่าท่านเขาจะต้มไว้แล้ว
โอ้ยห้าฝานยังไงเอ้า
เจฝาน เจฝานฝานเป็นแว่นเป็นแว่น
ฝานเป็นอันที่
อ่าเอานี่น้ำยานั่งพี่น้องบริคันยากดอกเอาเอาชุดผักไม่เป็นเมืองน้ำนะเจ
ฝาน ไม่ได้ขั้น
นะครับแล้วก็ชุดไอ้ผักกระแยง
เดี๋ยวเขาทอดปลาหมึกกับปลา
ผักกระแยงเดี๋ยวจะแบ่งไปให้ไอ้ พี่สาว
เออแบ่งไปเพิ่นน้ำแดงใส่บ่เบิดดอก
อ่า อาเจเอามาให้ เอฟ ซี เพิ่มด้วยนะผักกระแยง
ทางเองบ้านนี่นี่ลูก
แมนนี่ผักกระแยง เพิ่นให้เพิ่นให้ศูนย์มากนะเจนะ
ค่ะ
อ่านี่ผักกระแยงพี่น้อง
เปิดออกหอมห่วยเลยเนาะ
อืมอืมเอา
หอมเนาะ
ศูนย์ศูนย์สามเจเดี๋ยว ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก
ค่ะวงกลมที่ศูนย์หก
วง วงกลมที่ศูนย์หก
ค่ะโอ้ยล่ม
อ่าเอาพี่น้องเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้พี่น้องได้เดี๋ยว เอฟ ซี จะรอดจะว่าทาโดน อ่านะคุยคุยกันในอันไหนเจสาว
อุ้ย อย่าลืมสามตัวดิ
เออ
ป้า
ลืม
ว่า
เป็นปาก
บอก
ตัวว่าตัวว่าตัวว่าจะถามอยู่
บางหนึ่งมันเซ่ก็เลยตีกลับมาเลย
เซ่ก็เลยนึกขึ้นได้ตัวไหนล่ะสามตัว
ศูนย์ห้าเก้า
ผมยำเล่นบ่
ย้ำ
ป้าดพี่น้อง
สามตัวเด้อบอกเบ้าเท่าเนี่ย
ศูนย์ห้าเก้าคือมาตรงกันเลยล่ะเอ้า เป็นจังสี่ฝนคนคิดลุก
เอา
ฝนจะตกบ่หรือยังไงหรือปวดท้องบ่
คนคิงลูกว่าซั่น
สามตัวตัวไหนก็เจ๊สามตัวตัวไหนก็
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
แม่น
นะเพิ่นให้ต้องงวดมากคือเก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้าเจ็ด
ใช่
วงกลมที่ตัวใดเจ๊
วงกลมที่เก้าศูนย์
วงกลมที่เก้าศูนย์หาเลยเจ๊
ค่ะ ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าวงกลมที่ห้าแปด
ตาเพิ่น
ศูนย์กับ
อืม
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกวงกลมที่ศูนย์หก
ตาเพิ่นเน้นคักๆคือเก้า
ค่ะ
พี่น้องถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับกูให้เก้านี่
แต่ว่าอย่าลืมสามตัว
หา สามตัวตัวใดเจ๊
อย่าลืมสามตัว
ตัวใดล่ะ
ศูนย์ห้าเก้า
อ้าวเอาเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมบาทนี่ <laughs> เจแล้วขึ้นแล้วว่า
คืนตัวมาบาแลนน้ำน้อยแต่วิ่นแก้ข้าวนี่เก้เด้อ
เออ <laughs> หอมกินผักกระแยงเจกับยานั่งเจขยับไปจักหน่อยนะเจ
แมน
หอมหอมพี่น้องจะแบ่งไปพี่สาวนั่น
มันมันเออแบ่งไปแล้วนี่แบ่งไว้แล้วนี่
อ่าท่านผู้ชมนับจากนครพนมพี่น้องหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ค่ะ
อ่า เหล็กเด่นเหล็กวิ่งที่เพิ่นให้ตองวดได้พี่น้องเด้อเด่นเก้า เก้ากับห้านะครับเน้นที่เก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดวงกลมที่เก้าศูนย์เพิ่นเน้นหลักเก้างวดนี่สัญจรพร้อมเพิ่นมั่นใจว่าเก้ามาถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้หาตัวมาใส่
ค่ะ ค่ะ
หลักห้าห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าวงกลมที่ห้าแปด ตัวสุดท้ายตัวที่สามศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกเป็นเบอร์เจ
ค่ะ
วงกลมที่ศูนย์หก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ชุดสามตัวที่ เอฟ ซี รอนะครับชุดสามตัวงวดนี้เพิ่นจับมาให้คือ ศูนย์ห้าเก้าโปเจ
ค่ะ
ย้ำมาเลย
ค่ะ
ฮาของบ่าวเฒ่าเก้าห้าศูนย์ อืมพี่น้อง อืม เอา
งามเนาะ
พี่น้อง
เลขตัวนี้เจ๊ก็มากมากอีกแล้วล่ะอือ
อ่ะ มักตัวไหนเลยเจนี่นี่นี่อย่าว่าเก้าศูนย์อีกเด้อ
ฮะ ก็เข้าหาแหละเจ๊มาก
เก้าห้า
ค่ะ
โอ้เจมนี่นี่นี่มันตรงตัวชุดนี่เนาะเพิ่นได้จับศูนย์ห้าเก้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้าเก้าพี่น้องนี่
ค่ะ
ตรงกับหาเก้าตัวนี้เด้อ
ค่ะ
ถ้าเก้าศูนย์ตัดก็ได้ตรงนี้เนาะเจเนาะ
ค่ะ
เก้าเพิ่นได้จับให้เก้าหาหาเก้ากระเด็นที่หลักเก้าเพิ่นพอดี
จ้าแม่นเจ๊มาก
เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางนี้พี่น้องเด้อนะถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
บ่มักบ่ชอบคือเบาถาว่าเบิ่งซื่อๆเบิ่งไว้ก่อน
แมน
งวดแม่นกับเขาถึงหาสองสองหาหาศูนย์ตรงๆงวดงวดบ่แม่นคืองวดเมื่อกี้ก็คือบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นเด่นตัวใดมาตัวนั้นมา
หวดว่าเขากันรุดพุด
สามสี่งวดติดพี่น้อง พึ่งพึ่งหลุดงวดเมื่อกี้บ่มาคือบ่มาจากตัวเลย
บ่มากก็คือบ่มาก
หลุดก็ว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลุดก็ว่าหลุดแต่ว่า เอฟ ซี ทั้งช่องเพิ่นก็ว่าเบาเฒ่าให้ลงทุกงวดเลยเด้อเพิ่นว่าเขาบ่เขาให้ลงสู่งวดเพิ่นว่านะครับเพิ่นรอคือเก่างวดนี้เพิ่นย้ำมาสามตัวเลยมาเจ้
ค่ะ
ศูนย์ห้าเก้า
ค่ะ
เน้นหลักเก้าด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แคปหน้าจอครับผม ยังไรอยู่เต่าเจ้
อ้าวเจ๊หนึ่งเข่า
หนึ่งข้าว
ค่ะ
หนึ่งข้าวพี่น้องเจ้เพิ่นหนึ่งข้าวเมือดแล้ว
อายหวนหวนนี่แหละ
มื้อนี้บ่าวเฒ่ากลับมาคำเนี่ยท่านผู้ชม
ว่าอยู่
พอดีไปล่อปูไปหาปูสองรอบสามรอบได้ไปแล้วก็เลยล่อเพิ่น
ค่ะ
นะเพิ่นติดจีดีมอน
ว่า เบ้าเถ่าคือว่าสิมาแต่เว้นคือว่าสิมา
คือมาคำแท้ เอาเจ มันจะเข้าหน้าหนาวหรอมันคือมืดเร็วดิเดี๋ยวนี้
เอาอีกระปูแลนน้ำทางเลยแม่
หกโมงมันคำแล้วแม่พี่น้อง
เออข้ามล่ะ
เอานี่พี่น้องแกงมาไหมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอา
แล้วแบ่งไปให้ย่าน้ำ
นี่อย่านะนี่
ค่ะแบ่งไปย่าน้ำ
ผักกระแยงบ้านเฮาผักกระแยงหน้า
หอมอีหลี
หอมหอม
แม่นจ้ะหอม
เอาท่านผู้ชมนับบ่าวเฒ่าขอบคุณนะผมขอบคุณจากนครพนมได้พี่น้องได้เพิ่นให้เฮาด้วยใจพี่น้อง
ค่ะโชคมันมัน ค่ะ
นับเพิ่นดีหรือเพิ่นให้ด้วยใจนะเฮาก็ต้องขอบคุณเพิ่นด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นก็ย้ำว่านับมีเขามีหลุดพี่น้อง
แมน แมน ค่ะ แมน
ถ้ามักถ้าชอบคือบ่าวทาวาจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ขอบคุณเจลอตเตอรี่น้ำพี่น้อง
ถ้าเข้าก็คือเข้า ค่ะ
อ่ะเอามื้อนี้คือว่าได้สีสีแดงมาแล้วท่านได้ท่าบ่
ค่ะ ยังมืออื่น
รอมื้ออื่นพี่น้อง
สั่งแจ๊ดมาเลยดิ
อ่ะท่านผู้ชมนะครับ พอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคน
ค่ะ
นะครับขอบ เราเท่ากับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านให้โชคให้หมาน
ให้โชคให้มาสุขทุกคนเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนค่ะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับผม ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หมู